เคล็ดลับในการทำ ไอ เอฟ ยี่สิบสามทับหนึ่ง หรือการกินมื้อเดียวให้สำเร็จจนคุณต้องทึ่ง การสร้างแรงบันดาลใจเพื่อเพิ่มพลังให้กับตัวเองก้าวไปสู่ความสำเร็จในทุกๆเรื่องในโลกใบนี้นั้น จะเกิดขึ้นได้เมื่อมีองค์ประกอบทั้งสี่ด้านสมบูรณ์อย่างสมดุลและเหมาะสม ซึ่งตามหลักของพุทธศาสนาเรียกว่าอิทธิบาทสี่ ได้แก่ฉันทะ วิริยะ จิตตะ และวิมังสา ฉันทะคือความยินดีพอใจ หรือมีใจรักที่ฝรั่งเรียกว่า passion หรือเห็นความสำคัญ มีความศรัทธาและเชื่อมั่นในสิ่งที่ทำว่ามันจะดีกับตัวคุณเอง ถ้าไม่มีฉันทะหรือความยินดีนะ คุณจะทำอะไรก็ไม่มีความสำเร็จ พอรู้สึกฝืนใจเหมือนถูกบีบบังคับ แล้วก็จะเกิดความกดดัน แล้วก็จะเป็นทุกข์เกิดขึ้นในใจของเรา สุดท้ายคุณก็จะท้อแท้หมดพลังในการทำต่อไป ดังนั้นด่านแรกเลยคือคุณต้องมีความยินดี มีความเชื่อมั่นและศรัทธาในสิ่งที่จะทำก่อน มีคำกล่าวของฝรั่งบอกว่า Where is the will where is the way แปลว่าที่ใดมีความปรารถนาอันแรงกล้า ที่นั่นย่อมมีหนทางเสมอครับ ต่อไปคือวิริยะ เป็นการลงมือทำอย่างมุ่งมั่นและตั้งใจตามความเชื่อและศรัทธาในการกินมื้อเดียว และทำมันด้วยความขยันภาคเพียรสม่ำเสมอไม่ย่อท้อ ต่อไปคือจิตตะ จิตตะก็คือจิตที่ถาโถมมุ่งไปในเป้าหมาย จำไว้ครับ เป้าหมายมีไว้พุ่งชน ถ้าเป้าหมายของคุณคือการลดน้ำหนัก ก็ต้องไม่หวั่นไหวต่อสิ่งที่จะมากระทบจิตใจให้ท้อแท้หรือสิ้นหวัง ไม่ว่าจะเป็นอาหารที่ผ่านตา หรือคำพูดของคนที่จะมาคอยเป่าให้เราหูเบา กลิ่นและรสชาติที่ยั่วยวน หรือแม้กระทั่งใจที่มันคิดถวิลถึงแต่อาหารที่ชอบ คุณก็ต้องเอาหลักธรรมขันธ์ห้าของพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามาประกอบการพิจารณาจนเกิดปัญญา แต่สำหรับผมนั้นเป้าหมายของการกินมื้อเดียวมันก้าวข้ามการลดน้ำหนักไปสู่การปฏิบัติขัดเกลาจิตใจ หรือการพัฒนาจิตใจให้สูงขึ้นแล้วครับ ข้อสุดท้าย วิมังสา ก็คือการนำเอาสามอย่างข้างต้นได้แก่ฉันทะวิริยะและจิตตะ มาตรวจสอบและคิดวินิจฉัยใคร่ครวญทบทวนอย่างรอบคอบ ว่าสิ่งที่เราได้คิดได้ทำด้วยใจรักและมุ่งมั่นนั้น มันเกิดผลดีหรือผลเสียกับทั้งตัวเองและผู้อื่นอย่างไร และมีอะไรที่ผิดพลาดบกพร่องที่ควรจะพัฒนาปรับปรุงแก้ไขให้ดีขึ้นไหม แล้วก็กลับไปทำต่อเป็นฉันทะวิริยะจิตตะวิมังสาวนซ้ำๆแบบนี้ไปเรื่อยๆ มันก็จะคล้ายกับหลักการวงจรบริหารงานคุณภาพหรือ พี ดี ซี เอ Circle ซึ่งก็คือการทำวนซ้ำ Plan Do Check Act ของฝรั่งที่เราเรียนตอนสมัยปริญญาตรีนั่นเองครับ เมื่อคุณเจริญอิทธิบาทสี่จนสามารถทานมื้อเดียวได้ แล้วคุณจะเห็นผลลัพธ์ที่น่าทึ่งเกิดขึ้นกับตัวคุณเอง โดยที่ไม่ต้องรอให้ใครมาบอกกล่าว แล้วคุณก็สามารถเอาหลักธรรมของอิทธิบาทสี่นี้ไปใช้ได้กับทุกๆเรื่องในชีวิตได้เลยครับ และสุดท้ายขอฝากว่าความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่นครับ สู้ๆนะครับ